โอ้โหดูภายนอกจะมีนิสัยเหมือน เด็กผู้ชายเหมือนพี่น้องทะเลาะกันอีกแล้ว
Little Girl Salon สวัสดีค่ะเด็กผู้หญิง
ตลกโดยฟ้าสาวชาแนล
Little Girl Salon
แต่มีกินที่นี่ไม่แก่
ชื่ออะไรคะชื่อเบ็ตตี้ ซินดี้ อลิส
เราจะมาเล่นเป็นนกแก้วข้าวขาหมูเป็ดย่างข้าวมันไก่
ชีวิตทำให้เสียงหัวเราะ
โอชิวะชิวโใส่หัวน้องไหนกันดีกว่า
สปา makeup หรือว่า dress up
เฮ้ยเฮ้ยนกแก้วข้าวขาหมู
เค้กเจ้าหญิง Princess Cake เค้กเอลซ่า เค้กวันเกิดเด็กผู้หญิงสำหรับโมย่า
จ้า
เค้กเจ้าหญิง
เสียงรอสายใจรอเธอ
หรือว่าเค้กเอลซ่า
บลาเวอร์หญิงพิธีการ
หนูรักดิสนีย์ Frozen
หญิงพิธีการ
เจ้าหญิงเอลซ่าคือนุชทำแบบนี้เหมือนโมย่าเจ้าหญิงแอนนาเป็นอุ๋มอิ๋มเหมือนกับนามิดะ
เสียงรอสายใจรอเธอ เสียงรอสายใจรอเธอ
แม้หน้าตาจะเหมือนกอล์ฟเปียก ปันปันโป๊กกับไลล่าเพราะถูกโดนนวลตีเอา
เสียงรอสายใจรอเธอ
หีทำแบบนี้เหมือนกับผู้หญิงแก้ผ้าออกไปข้างนอกไม่ได้เดี๋ยวโดนพ่อแม่จะตีเอา เค้กเจ้าหญิง พิกัดเค้กเจ้าหญิงราคาน่ารัก
โดมิตี้เล่นเป็น
แกลเลอรี่
นกแก้วข้าวขาหมูเป็ดปักกิ่งข้าวมันไก่
ที่โพสต์
สองภาษาผู้ชายข้าวขาหมูผู้หญิงข้าวมันไก่
ชมพู่ หนูรักเค้กเจ้าหญิงที่สุดในโลก
ผู้ชายข้าวขาหมูผู้หญิงข้าวมันไก่
พิกัดเค้กเจ้าหญิงราคาน่ารัก
ผู้ชายข้าวขาหมูผู้หญิงข้าวมันเสียงรอสายใจรอ
เค้กเจ้าหญิงที่น่ารัก สุดแสนน่ารัก
แซนต้า
หวานแหววของเจ้าหญิง
นี่
นี่จ้า
เสียงรอสายใจรอเธอหญิงพิธีการ
เค้กเจ้าหญิงน่ารักจริง น่ารักจังเลยสาวๆ
บลาเวอร์หญิงพิธีการบลาเวอร์หญิงบลาเวอร์หญิงพิธีการ
สวัสดีตุ๊กตา
การ
สบายดีหรือเปล่านะคะ
หญิงพิธีการบลาเวอร์หญิง
เค้กเจ้าหญิง
บลาเวอร์เป็นโบลิ่งค่ะไอ้อยากเป็นนางบลาเป็นเค้กแปซิฟิกว้ายอยากเป็นสแกรี่บาร์นี่นี่นี่
เค้กตุ๊กตาน่ารักมาก ปันปันโป๊กะไลล่าเพราะถูกโดนนวลตีเอา
สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าใจวันนี้จะดีจะมาเสนอวิธีการทำ
เสียงรอสายใจรอ
จาบี้
เค้ก
เธอ
อาณาภพรที่ราพูนซักเหมือนนามิดะแม้หน้าตาจะเหมือนกอล์ฟเปียก
อีกหนึ่งตัวค่ะเค้กตัวนี้เนี่ย
นกแก้วข้าวขาหมูเป็ดปักกิ่ง
ทำไม่ยากแล้วมันเก๋
เค้กเจ้า
ข้าวมัน
มากๆเลยเรา
หญิง
ไก่
ตั้งชื่อเขาว่า เค้กเจ้าหญิงค่ะสำหรับ
Princess Cake
birthday ลูกๆหรือว่า birthday น้องๆที่ยังตัว
เค้กที่เหมาะจะเป็นของขวัญให้กับเด็กๆสำหรับ birthday
จิ๋วๆชอบเป็นทะเลหรือว่า princess อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะจะได้ทั้งเค้กวันเกิดน่ารักน่ารัก
เค้กเจ้าหญิงของเราเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมของเค้กเจ้าหญิงกันเลยค่ะว่าเค้กเจ้าหญิงของเราวันนี้
และตุ๊กตาของเล่นพร้อมๆกันได้ทำเองที่บ้าน ไม่มีส่วนผสมและอุปกรณ์ที่ซับซ้อน
จะมีหน้าตาและก็ส่วนผสมเป็นยังไงค่ะ
ใครที่อยากทำเป็นของขวัญ
ทาโร่นะคะ
เค้กตัวนี้เก๋
ค่ะเรามาดู
ทาโร่อยาก
มาก
ส่วนประกอบ
เป็นน้องๆในบานิ
ค่ะ
ของเค้กเจ้าหญิงของเรา
สเมเกอร์อันวัต
วัตถุ
เลยเป็น princess cake ของเรา
สามารถที่ชอบเอาใจ
ดิบเค้กเจ้าหญิง Princess Cake
วันนี้เราจะมีเนยค่ะ อันนี้เป็นละลายเรียบร้อยแล้ว
สำหรับสองปอนด์ได้แก่
คือเป็นเนยที่อุณหภูมิห้อง
ข้อหนึ่ง เนื้อเค้ก
ละลายเรียบร้อยแล้วคือจิ้มปุ๊บ
จากสูตร butter cake
เขาเป็น เป็นครีมแล้วค่ะแต่ว่าเราไม่ได้ทำอะไรเขานะปล่อยทิ้งเอาไว้อย่างนี้
butter cake สองสูตรข้อสอง เนยเค็ม แปดร้อยกรัม
แล้วก็
ข้อสาม
ตัวต่อไปค่ะ ตอนนี้จะเป็น butter cake ค่ะให้ไปดู
ไอซิ่ง สามร้อยห้าสิบ กรัม
อัตราส่วนแล้วก็ส่วนผสมของตัวนี้ได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะโอ
ข้อสี่กลิ่นวานิลา butter สามช้อนชาข้อห้า
ทาโร่ ดอท ทีวี ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูตัวนี้กันชัดๆอีกทีว่าหน้าตาเขาทำอะไรกันยังไง
สีผสมอาหารตามชอบ อุปกรณ์ที่ใช้ ข้อหนึ่งที่ร่อนข้อสองหัวบีบข้อสามถุงบีบข้อสี่
ตัวต่อไปตัวนี้ก็จะเป็นน้ำตาลไอซิ่งค่ะ แล้วก็สองอย่างสุดท้ายเราจะมี
ชามผสมอาหารข้อห้าพิมพ์เค้กหนึ่งปอนด์กลม
กลิ่นวานิลาค่ะ
ข้อหกมีดหั่นเค้กข้อเจ็ดผ้าย่างข้อแปดตะกร้อตีไข่
ถ้าอยากจะใส่เป็นกลิ่นอื่นนะกลิ่นมิ้นท์กลิ่น แล้วแต่
วิธีทำเค้กเจ้าหญิง
วานิลา butter ก็ได้แต่ว่าจะใช้เป็นวานิลาธรรมดาแล้วแต่ใครชอบกลิ่นไหน
Princess Cake
แล้วก็แก๊งสุดท้ายห้าตัวนี้เลยเขาเป็น
น้องจาดีดูน่ารักเป็นธรรมชาติดูแลยิ้มตามไปด้วยเลย ขอบคุณสำหรับเมนูนี้นะคะ
สีค่ะ สีเขียวสีชมพู สีส้ม แล้วแต่ใครชอบสีไหนก็สีนั้น
ไม่รู้เราเป็นอะไรชอบดูคลิปนี้ตั้งแต่เด็ก
ส่วนผสมง่ายๆ
ดูซ้ำหลายรอบมาก
การทำไม่ง่ายแต่ออกมาน่ารักมากเราไปเริ่มวิธีการทำกันเลยว่า Princess Cake ทำยังไง
ดูตั้งแต่ห้าขวบ พี่จาดีเก่งสวยน่ารักฉลาดนิสัยดีสรุปดีหมดเลยค่ะ
สำหรับอัตราส่วนนะคะเข้าไปติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ
กรี๊ดน่ารักทั้งตุ๊กตา
fruit coral dot tv ค่ะไปชมกันเลยค่ะ
ทั้งคนทำทั้งขนมน่ากินน่ากิน น่ารักมากค่ะ สาว หนูชอบดูพี่จาดีตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ โตมาก็ยังดูอยู่ค่ะ
ค่ะ เรามาเริ่มที่ขั้นตอนการทำตัวครีมกันก่อนค่ะที่เราจะทำ Princess Cake วันนี้
หนูดูตั้งแต่ยังเด็กประถมอยู่เลยค่ะตอนนี้ปสามแล้วยังดูอยู่เลย ค่ะ สวยมากอยากกินจังแต่ทำไม่เป็น
เราก็จะมี เนยอะค่ะ เป็นเนยละลายให้ดูว่า
เป็นสิ จาดีทำเป็น
เขาเขาไม่ได้ละลายเป็นเป็นน้ำมันอะแต่ว่าเขาเป็นอย่างนี้ค่ะ
จาดีทำเค้กเจ้าหญิงเป็น ดูตั้งแต่เด็กประถมปสามจนตอนนี้จะเข้า
แล้วก็คนเขาให้เขาแตกตัวไม่มีเป็น
มสามแล้วยังดูอยู่เลยคิดถึงมากๆเหมือนที่เด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านช่ำ
เม็ดเม็ดเม็ดก้อนๆอะดูว่าเป็นครีมแบบ
ช้ำบลาย
ขั้นเนียนเลยแล้วก็ใส่ส่วนผสมของตัวท็อปปิ้งตัวนี้ลงไป
ช้ำเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านบรรทัดและซ้ำบ่อยที่สุด ชอบตุ๊กตาบลายที่เป็นตัวผมสีชมพูมากเลยค่ะสวย
แล้วก็จะใส่เป็นไอซิ่งค่ะ
แม้หน้าตาจะเหมือนกับผู้จ๋าแกะของขวัญอยากได้ตุ๊กตาบาร์บี้อินเดอะพิงชูสปูจ๋าดีใจ
ใส่ทั้งหมดนี้เลยอยากรู้ทำไมไหมวันนี้ทำไมถึงชื่อ Princess Cake เพราะว่าเราจะใส่พวก
มากหน้าตาเหมือนพี่พลาสิอาเดียอยากเป็นนักร้องเป็นนักวิทยาผู้มีนิสัยหรือว่าจอมซนมนตรา
จะเป็นบาร์บี้ก็ได้หรือว่าน้องบายก็ได้ลงไปในเค้ก No Mercy เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าเราจะทำยังไง
พี่ใจดีทำเค้กเก่งมากค่ะน่ากินอ่ะ
ใส่ไอซิ่งลงไปทั้งหมดในรอบเดียวเลยก็ได้
พี่ใจดีทำเค้กเก่งมากค่ะ
หรือว่าจะแบ่งทีละรอบแต่ไม่จำเป็นขนาดนั้น
อย่าให้มีราเรื่อยๆเลยค่ะ
แล้วก็ลงไปในรอบเดียวเลยได้
เค้กน่ารักมากเลยค่ะคนทำก็น่ารักอ่ะ
แล้วก็ คนให้เขาเข้ากัน
พี่ใจดีน่ารักทำขนมก็เก่ง
คนแรงอะไรยังไงก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่เรามีอยู่ แต่วันนี้จะดีคนแรงก็ได้
ทาน่ารักจังค่ะพี่ใจดี
อย่ากระทบกระทั่งถึงน้อง
สวยมากพี่ใจดี ชอบฝุดๆเลยจ้าจะลองทำมั่งขอบคุณทุกคนนะคะ
เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าสุดท้ายออกมาแล้วใช้มือตีออกมา เนื้อครีมจะประมาณไหน
นี่ค่ะ
แล้วก็มีตัวนี้ให้ด้วย
ตุ๊กตาบลายนี่เอง
ลาย
ตุ๊กตาบลายผมสีชมพู กระโปรงชมพูทำแบบนี้ อันนั้นมันเป็น วิภระสิงอาจนี่เอง
ค่ะหลังจากตีมาประมาณ
ดูภายนอกจะมีนิสัยเหมือนกับจอมซนมนตรานี่บูจ๋ากำลังแกะของควรอยากได้ตุ๊กตาบาร์บี้เดอะพิงชูสบูจ๋าดีใจมากตุ๊กตาวิภระสิงอาจเนี่ยอยากเป็นนักร้องเป็นแนนวาทิยาผู้มีนินไทโซ
ไม่ถึงห้านาทีด้วยอ่ะ สักสามถึงห้าแล้วแต่ อ่าโอเค ก็จะได้เป็นครีมที่ขาวขึ้นมานิดนึงแต่ว่าไม่ถึงกับขาวจั๊วถึงเป็นครีมแต่งหน้าสีขาวๆ
นี่ จาดีทำเค้กเจ้าหญิง
ก็จะได้เป็นแบบ สีครีม ครีมอะเนาะประมาณนี้ถือว่าใช้ได้ละเราจะหยุดเขาไว้แค่นี้เราจะมาใส่กลิ่นวานิลากันค่ะ
Princess Cake แปลว่า เค้กเจ้าหญิง
กลิ่นวานิลาก็
ตุ๊กตาเบบีแฮเซล
แล้วแต่เลย
ตุ๊กตาตัวนี้ชื่อเบบีแฮเซล
ชอบกลิ่นเลือกกลิ่นมาแล้วก็ใส่เข้าไปตามชอบ
ตุ๊กตาเบบีแฮเซลน่ารักมาก
อืมโอเค
ตุ๊กตาสวยหวานแหววน่ารักมากสาวๆ
เข้ากันเรียบร้อยแล้ว เราจะมาแบ่งเป็นสีตามที่เราจะใช้กันเลยค่ะ ใช้กี่สีสามสีห้าสี
ตุ๊กตาตัวนี้ฉัน
แปดสีก็ตามนั้นเลย
ฉันชื่อฮาเซล เสียงหัวเราะกับการเล่น Little Girl Salon
จะดีแบ่งเป็นสามสีแล้วกันค่ะ
เด็กเหมือนกับพิงกี้พายเล่นฮาร์โมนิก้าให้ราริตี้ฟังทำแบบนี้ นั่นมันยูรินกับวอลลิงทำแบบนี้สิบหกเฟกหรือว่า หรือว่ายี่สิบหญิงนันทิพัฒน์ เรเบอร์ดัพราสปรัสเบอร์ยี่ห้าน้ำราริตี้ดิสกัสเซตออนเฮอร์เบอร์ยี่สิบนันทิพัฒน์ Girls State Party Salon
คนนิดเดียวเขาก็ได้แล้วเนี้ยค่ะคนไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะดีจะผสมสีเข้าไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อ
อัดที่คลิป สอบร้องเพลงยามเย็นกับครูอาร์ตกว่าจะสอบผ่านสอบผ่านห้าห้าอัพโหลดโดยอินดี้เบบี้ออฟฟิเชียล
หลังจากที่เราผสมครีมสีเรียบร้อยแล้ว มาดูกันว่าเราจะทำอะไร กันต่อดีค่ะ
Candy Make Up Party Salon เกมทาเล็บคิตตี้แต่งเล็บคิตตี้ Hi
Welcome to Hello Kitty Nail
Welcome to the Hello Kitty Nail
ค่ะเรา
Salon.
Salon.
มาเริ่มหลังจากเมื่อกี้เรา
Create super cute
ครีมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
Click
manicures for yourself or
ผสมสีไปดีผสมสีเรียบร้อยแล้วเราจะไปพัก
Super Match This หรือว่า
Work your way up from beginner
แล้วก็เริ่มมาที่ตัวเจ้าหญิงของเราเลย
Freestyle
nail designer.
ตัว Princess ของเราเจ้าหญิง
Hello Kitty ทำเล็บกันเถอะ เกมทาเล็บคิตตี้
นี่ค่ะจะทำให้ดูว่า
Designs, practice makes perfect.
เขามีชุดเขามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะทำเขายังไง
Hello Kitty น่ารักจัง
Challenge and match this?
ดีคือ
Hello Kitty น่ารักมากทำแบบนี้เหมือนกับสาวดีเบียบ
เราสามารถถอดชุดแล้วก็ใส่เข้าไปได้แต่ว่ามันไม่น่ารัก แล้วก็
เรามาทาเล็บกันเถอะ
เค้กอันนี้เขาสำหรับให้เด็ก birthday แล้วก็จะให้จะให้ตุ๊กตาบาร์บี้เด็กเป็นของขวัญวันเกิดอย่างเงี้ย
เล็บ สีแดงสีขาว
Nail polish color.
เขาจะให้แบบไม่มีชุดก็กระไรอยู่ เพราะ ฉะนั้นเราจะต้องห่อเขา wrap เขาแล้วก็
Hello Kitty เป็นคนลูกค้าให้
พอกินเสร็จปุ๊บมันจะเป็น
Hello Kitty กำลัง
Use your finger to
เซอร์ไพรส์มากมี
ทาเล็บ
brush it on the nail.
ขนมอยู่ข้างใน
เล็บสีแดง
เราก็จะ
Hello Kitty ทาเล็บสีแดง
ผมค่ะอย่างแรกเลยคือผมของตุ๊กตา ตอนแรกเนี่ย
สวยจัง Hello Kitty ยังทำได้เหรอเนี่ย
ให้ดูตัวนี้ผมเขาจะเป็นยาวๆอย่างเงี้ยค่ะเราจะจับเขามัดก็ได้หรือว่าจะรวบเงี้ยแต่บีทำออกมาเป็นทรงนี้เลยนี่
อาทิสเล่นน้ำ อาทิสดือกี้ทำแบบนี้แม้หน้าตาจะเหมือนกับทามาก็จิมันไม่จีเปียบอยู่นี่จ้า
เมื่อวานนั่งมัดอยู่
นี่
เอาขึ้นไปให้หมดจะได้ไม่โดนขนมแล้วผมเขาจะเลอะค่ะแล้วถ้าน้องเขาจะเล่นเขาจะเหยียบขนมได้ก็แกะนุ่นไปตามภาษา
อาทิสเล่นน้ำ อาทิสดือกี้บอสิกาสสิกาบุญซับหรือว่าอยากยืนแล้วทำเราสองน้ำ
แล้วก็เสื้อผ้าเขาเหมือนกัน
เดี๋ยว จำไว้แล้ว
เราก็จะห่อเลยอะ
เอิร์ธส้มโกรธ
เนาะ บริเวณนู้นต่อเลยลูก
เอิร์ธเป็นชินจังทำแบบนี้ทะเลสิบหญิงครีมหรือว่าสามแปดที่ได้รักฟิมบัสไปขอโทษพี่
นี่ค่ะเราก็จะห่อเขาทั้งเสื้อผ้าเลย จะได้ไม่เลอะด้วย เด็กออกมาปุ๊บก็จะอุ้ย
เกิดอะไรขึ้น อาทิตย์สดือบริการดูไปไงยากิสีส้ม
ไม่ ใช่ภาพก่อน
เอิร์ธส้มโกรธเอิร์ธแล้วอะไรไหมบอสสีวิกกี้เบสคินี่และจะได้แล้วเบสคากี้
เออ นี่ตรงนี้ขึ้นไปข้างบน
อาทิตย์สดือกี้หมายถึงว่าจะมาแค่อีสีส้ม
แล้วเราก็จะห่อข้างล่างเขาค่ะเพราะแขนเขาจะได้ขยับได้อยู่
แม้หน้าตาจะเหมือนกับธรรมก็จิไหมไม่จีเปียวอยู่นี่จ้าเอิร์ธส้มโกรธเอิร์ธทำแบบนี้เหมือนชินจังทำแบบนี้เบสสีวิกกี้เบสสีสีใส่หมด
ห่อเขาอย่างนี้เลยเราใช้แม็กห่อค่ะ ตัวขนม จะได้ไม่เลอะน้องตุ๊กตาของเราด้วย
Good job
แล้วเราก็หมุน เขาเป็นซูชิ
Hello Kitty กำลังทาเล็บ แต่ว่า
เราจะห่อเขาสองสามอะไรชั้นอย่างนี้ก็ได้นะคะถ้าชั้นแรกเขายังแบบว่า
เล็บสีขาว ทาเล็บให้สวย เขียนให้ถูกนะ
ยังครอบคลุมเสื้อผ้าไม่มิด
ปันปันปบหล่อไลล่าเพราะถูกโดนนวลตี
แล้วก็ห่ออีกก็ได้
บาร์บี้ผีเป็นเด็กผู้หญิงไม่น่ารักทำแบบนี้แม้หน้าตาจะเหมือนปอบุกี้วาซอบยับ
แต่ว่าประมาณนี้แหละ เนี่ยค่ะ แล้วก็เก็บทรงเขาหน่อย
Hello Kitty ทาเล็บได้เก่งจัง
ประมาณนี้จะติดสกอตเทปเลยก็ได้นะคะ ถ้ากลัว ถ้ากลัวว่าแล็บมันจะหลุดออกมาแล้วเลอะเสื้อ แล้วก็สุดท้ายปลาย
สวัสดีค่ะวันนี้
ปลายนี่ให้ดูว่าออกมาเขาจะเป็นอย่างนี้
จะมา บอกพิกัด
แล้วก็เอาแขนลงมาได้
เค้กเจ้าหญิงสุดฮิต
เอาให้แขนเขายังขยับอยู่ได้อะค่ะ
ที่เห็นในโซเชียลกันเยอะมากซึ่งเค้กน่ารักมาก
ตีออกมาเป็นอย่างนี้ แล้วก็
สวย
อันนี้คือห่อไว้เรียบร้อยแล้ว
หรูหราดูแพง
ให้ดูว่าสองตัวไซส์มันจะไม่เท่ากันถ้าเป็น
ให้ฟินเป็นเจ้าหญิงตอบโจทย์ความฝันในวัยเด็กของเรามาก
บาร์บี้ธรรมดา น้องได้ เพราะฉะนั้นเนื้อเค้กแล้วก็การแช่เค้กเนี่ยว่าสองตัวมันจะห่างกันประมาณนิ้วครึ่งเนาะประมาณนั้นน่ะ
พิกัดร้านในเฟซบุ๊กชื่อว่า ขนมหวานบ้านสกุล แบบของเราราคา ห้าร้อยเจ็ดสิบบาท
แล้วก็ความกว้างไหล่ไม่เท่ากันด้วย
ร้านนี้ต้องสั่งในเฟซนะเพื่อนๆถ้าไปสอบถามได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าซื้อตัวไหนจะใช้ตัวไหนก็ลองวัดกันดูดีๆเรียบร้อยแล้วเราจะไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะหลังจากที่รวบผมแล้วแรปแล้ว
มีหลายแบบน่ารักน่ารัก ถ้าน้ำลาย เอามาถ่ายรูปเป็นคอนเทนต์สวยๆเราจะสั่งเป็นแฮปเพื่อนก็เก๋มาก
ทำอะไรต่อ Princess Cake ค่ะ
เค้กเจ้าหญิงสุดเจ๋ง
Nail polish color.
อันนี้ก็เก่งมากเลยนะ อันนี้เป็นขนาดกี่ปอนด์หรอคะงุ้ยเค้กน่ารักมากให้เป็นเจ้าหญิงมาก ราคากำลังดีเลยนะ ของแต่งขนาด กี่ปอนด์คะเนี่ย
ค่ะหลังจากที่เรา
เค้กเจ้าหญิงน่ารักมาก
ทำซูชิน้องไบรท์ของเราแล้ว ตัวนี้เขาชื่อน้องคุกกี้
เค้กเจ้าหญิงน่ารักที่สุดในโลก
โอเค หลังจากที่เราทำซูชิน้องคุกกี้แล้วเนี่ย
พิกัดเค้กเจ้าหญิงสุด cute ราคาหลักร้อยเรียบหรูหราดูแพงสุดๆ
เมื่อกี้ว่าตัวสีชมพูนั้นคือน้องแฮมสเตอร์ อ๋อทำซ้ำกัน
ฮัลโหล วันนี้เข้ามาป้ายยาเค้กเจ้าหญิงที่น่ารักเวอร์วัง
โอเค wrap เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมาดูว่าก้อนเค้กก้อนนี้เขาเป็นทรงอย่างนี้ได้ยังไงแล้วก็
สุดๆ แค่ถือก็เป็นเจ้าหญิงแล้ววันเกิดปีนี้เขาคิดไว้ว่าอยากได้เค้กเจ้าหญิงแบบเรียบหรูมีความมินิมอลน่ารักเลยเลือกเป็นเค้กสีขาว
เราจะทำยังไงกับเขากัน โอเค bye bye น้องคุกกี้ เริ่มเกะกะแล้ว
ทางร้านแถมกล่องใสเทียนให้ด้วยค่ะน่ารักมากค่ะ request เป็นโบชมพูเพื่อด้วย
เนี่ยค่ะเนื้อเค้กว่าว้าวเป็นทรงโดมอย่างนี้ได้ไงเราใช้กะละมังที่บ้านเนี่ยแหละนี่เลยกะละมังที่บ้านของกวางเอามา
อยากเพิ่ม กิน
ให้ดู
ไม่ใช่
แหละเนี่ยค่ะ เราอบในกะละมังทาเนยแล้วก็รองก้นตัดเป็นทรงกลมรองก้นด้านล่างให้มันกลมๆเนี่ยค่ะ
หนูรักเค้กสตรอเบอรี่ การ์ตูนซีรีส์
แล้วก็เขาเอาเนื้อเค้กอย่างที่บอกไปก็เป็นแบบเทเข้าไปหาสูตรได้
สตรอเบอรี่ shortcake น้ำมันครีม Shortcake lover
แล้วก็ส่วนตัวนี้
สตรอเบอรี่ชิ้นใหญ่มาก
ก็เป็นเค้กหนึ่งปอนด์
ตัวครีมไม่หวานทานคู่กับคือดีสุดๆเนื้อเค้กนุ่มมากแต่คนชอบหวานมากอาจจะไม่ค่อย
คือหนึ่งปอนด์ก็หากะละมังที่
love เท่าไหร่นะ
สามารถรู้สึกว่ามันเข้ากับเนื้อเค้กของเราได้อะค่ะ
สรุปราคาเค้กแค่ครึ่งปอนด์
แล้วตัวเนี้ยมันจะออกมากลายเป็นกระโปรงโดมเหมือนที่
หรือว่าสตรอเบอรี่ชีสเค้กเพิ่มริบบอนค่าส่งตามระยะทาง
เขามีขายเป็นแบบเป็นขายโมสำเร็จรูปที่เป็นกระโปรงของ
รวมทั้งหมด หกร้อยเก้าสิบสองบาท
Global Barbie พวกเนี้ย
ซื้อเล่นซ้ำบ่อยที่สุด
แต่ว่าเราทำเองได้เราก็ทำได้น้ำไหลออกไปแล้วค่ะ
ซื้อซ้ำวนไปนายรู้คือกี่ปอนด์หรอคะ นายรู้ใช่
โอเค หลังจากที่เรา
โซฟาของอะไรคะ
อบเรียบร้อยแล้ว เราก็จะบอกทริคให้นิดนึงว่า
เค้กเจ้าหญิงนี่น่ารักจริงๆ
เราจะทำยังไงดีให้เราตัดเค้กออกมาแล้วมันไม่ไม่เป็น
เย้เค้กวันเกิดน่ารักราคาหลักสิบหลักร้อยพิกัดเชียงใหม่
เค้ก อันนี้ทิ้งไว้ในนี้ก็เลยเป็นเศษๆคือหลังจากที่เราพักให้เย็นแล้วเนี่ยเราเข้าตู้เย็นสักประมาณสามสิบนาทีกับ
ดีใจจัง ทาเล็บคิตต
wrap อี้ย่าให้โดนอากาศในตู้เย็นเลยนะ
หนูอยากได้เกมทาเล็บคิตตี้
wrap เป็นกล่องอะไรก็ได้ เพราะสักสามสิบนาทีอะค่ะเค้กเราจะตัดง่ายขึ้นด้วย
พักวันเกิดด้านหน้ากับมากินิชิกิโนะ
เพราะมันจะมันจะแข็งขึ้นนิดนึง มันไม่ได้แข็งขึ้นเนื้อเค้กสิมันเข้าตู้เย็นมันก็แข็งอยู่แล้ว ออกมาข้างนอกเดี๋ยวมันก็จะเหมือนเดิม
ดิสนีย์ Princess
คือมันจะแข็งขึ้น
เค้กเจ้าหญิงสุด
ตัดง่ายขึ้นแล้วก็ทรงตัวง่ายไม่เป็นแบบขุยๆมาก
cute ที่สุดของความ cute ยกมาทั้งของเจ้าหญิงชื่อ
เรามาดูขั้นตอนวิธีการ
เจ้าหญิงเบล
ตัดเค้กเจ้า barrel cake ตัวนี้กัน
เจ้าหญิงสโนไวท์ เจ้าหญิงซินเดอเรลล่า เจ้าหญิงราพันเซล เจ้าหญิงอาเรียล และเจ้าหญิงออโรรา เป็นเค้กที่น่ารักโดนใจทุกวัยจริงๆ ตัวเค้กเป็นรสวานิลา ซอสสตรอเบอรี่ ของตกแต่งทำจากน้ำตาลปั้นทานได้ความพอใจ
อืม แล้วก็ด้านบนชิมกันเอง
Super cute
เนื้อเค้กเราอร่อย
น่ารักจริงๆ
แล้วก็เอาไว้ชิมกัน
What do you like do you now
ได้แล้วค่ะ ได้สามชั้น
แต่งห้องแนวไอเดียเค้กสไตล์เจ้าหญิงสุดเลิศ
แล้วก็ ด้านบนก็ธรรมดาค่ะ ตัดให้เขาแยกอันนี้เป็นเรียบร้อยแล้ว
สาวสาวรักเค้กเจ้าหญิง
ตัดเรียบร้อย เดี๋ยวขอเก็บ
แบบพิกัดเฟรมการเจ้าหญิง
ผงๆที่บอกว่ามันจะไม่ร่วงเนี่ยร่วงน้อยละ
นี่ อาทิสาดุกิแม่ตั้งแต่จังหวัดธรรมกติมันไม่สีเบี้ยอยู่นี่
เราจะเก็บผงๆแล้วก็ทำความสะอาดนิดนึงแล้วมาดูขั้นตอนการตัดขั้นตอนสุดท้ายค่ะ
เย้มาที่มาจังหวัดแค่อีสีส้มเออทำไมไม่มีน้ำใจพอดี
หลังจากที่ตัดเขาเรียบร้อยแล้วลองวัดดู
ทำไมไม่ยอมแบ่งปันเออเป็นชินจังทำแบบนี้ทายเล่นสิเป็นพีกี้
ปึ๊บโอเค ให้เตี้ยกว่าระดับเอวเขานิดนึงเพราะว่าพอเราใส่ครีมขึ้นมาแล้วเขาจะสูงขึ้น
เบสคินีอินไลซินเดอเรลล่าเบสผู้ชายพีกี้ ไอซ์เป็นโมเรริจิทำแบบนี้ทายยี่สองแล้วตามระเบียบ
เป็นน้องคุกกี้เนาะเรานิ่งๆไปก่อน
รถนาด้านทำแบบนี้สิบหญิงครีม
แล้วก็เราจะวัดอะค่ะหาตัวที่เป็นกลมๆที่เป็นตัดอะค่ะ ถ้าไม่มีจริงๆเราใช้มีด ตัดช่องเขาได้ แต่ถ้ามีก็จะสะดวกกว่าแล้วก็กลมกว่า
ฉากถ่ายรูปวันเกิด
แต่ว่าไม่มีใครเห็นหรอกค่ะ มันอยู่ข้างในเนาะเพราะฉะนั้นไม่มีไม่เป็นไร
ครีมมี่พารามาลา
จะใช้เป็นพับที่โมคัตเตอร์เนี่ยแหละ
อีฟสี่เก้า
แล้วก็ลองวัดออกไปอะค่ะมันจะมีหลายไซส์
มาถ่ายระหว่างกันในงบหลักร้อยกัน
ลองวัดดูว่าให้เขาเข้าทะลุถึงข้างในอย่างนี้ได้
Fantastic Girls Day Party Salon
สวมเข้าไปข้างในได้ ก็โอเคแล้ว
I love my perfect looking see my worry and styles
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ใส่กระโปรงให้กับน้องคุกกี้ของเรา
สาวสาวรักลิมิ Girls Day
ก็เราจะตัดเลย
Party Salon
กะให้เขาอยู่ตรงกลางนะคะของขนม
อ่านที่คลิป สอบร้องเพลงยามเย็นกับครูอาร์ตกว่าจะสอบผ่านสอบผ่านฮ่าฮ่าอันโหลดโดย Indie Baby Official หรือว่ามินตี้อุ่นหัวได้ยินเสียงเพื่อนๆเรียกชื่นชม Candy Make Up Party Salon ปันปันโป๊กกับไลล่า ป๊บหลอกไลล่าเพราะถูกโดนนวลตีเอา บาร์บี้ผีเป็นเด็กผู้หญิงไม่น่ารักทำแบบนี้มันหน้าตาจะเหมือนกับฟรุตตี้บาร์บอส้มเปียบ ผีเสียงกรี๊ดเหมือนกับผู้หญิงแก้ผ้าออกไปข้างนอกไม่ได้เดี๋ยวโดนพ่อแม่จะตีเอา
เริ่มได้เป็นรูปร่างหน้าตาของ
พิกัดเค้กเจ้าหญิง
ตัว
เรื่องราวของเค้กเจ้าหญิงน่ารักมากค่ะสาวๆ
กระโปรงสุ่มของน้องคุกกี้แล้วแหละงงถ้าใครทำไม่ทันเมื่อกี้ดูคุกกี้ค่ะ
มาแล้วจ้าสาวๆทำอะไรอยู่หรอนะสาวๆ
เราเรียกว่าน้องคุกกี้เดี๋ยวจะงง
ตกแต่งไอเดียใหม่ๆ
นั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวพอใส่ครีมปุ๊บเขาจะสูงประมาณเอวเพราะตอนนี้มันจะสูงแบบแค่นี้เองจะดีตัดเนื้อครีมออกเมื่อกี้เนาะ
เค้กสุดน่ารัก เค้กเจ้าหญิงนี่น่ารักมาก
ลองวัดดูก็ได้เพราะว่าถ้าตอนแรกสูงเอวที่บอกไปสุ่มจะกลายเป็นเกาะอกทันที
นี่ จาดีทำเค้ก จาดีทำเค้กเก่งมาก
ใช่ไหมเดี๋ยวตอนจะไม่ได้ใส่เสื้อ โอเคหลังจากนี้เราจะเก็บแล้วก็ทำความสะอาดนิดนึง
ตุ๊กตาบาร์บี้หรือว่าตุ๊กตาบลาย
แล้วก็ถึงขั้นตอนการ
น่ารักจริงๆสมส่วนของบาร์บี้
แต่งครีมกันแล้วขอเก็บตรงนี้นิดนึงค่ะ
สมส่วนของบลาย
ค่ะ หลังจากที่เมื่อกี้เราวัดกระโปรงเขาเรียบร้อยแล้ว
นี่รักตุ๊กตาบลาย
เรามาถึงขั้นตอนการ
ตุ๊กตาบาร์บี้ เจ้าหญิงดิสนีย์
แต่งเนื้อครีมในขั้นตอนแรกกัน
มันเป็นการ์ตูน music series ของ เอส แอนด์พี
คือ
Delivery
จะดีได้ผสมสีตัวชมพูเนี่ยค่ะ
เค้กสำหรับคุณหนู
ไปเยอะที่สุดเพราะว่าจะทำชุดของน้องเนี่ยเป็นชุดสีชมพู
อันนี้เหรอเอาตรงไหนอีก
ฉะนั้น
เค้กเจ้าหญิงกับดอกไม้
เราจะใช้สีชมพูเยอะมาก ก็ชมพูกระมังยักษ์
butter
แล้วก็สีเหลืองกระมังเล็ก
วานิลา หนึ่งปอนด์
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ใครทำยังไงก็ได้
นี่ไงมี
แล้วก็
ขนมเค้กดิสนีย์ princess
มีที่หมุนเค้กนิดนึง
อันนี้เหรอเค้กเจ้าหญิงกับดอกไม้ butter วานิลาหนึ่งปอนด์
แต่ถ้าไม่มีก็ได้เหมือนกันแต่จะลำบากไปอีกนิดนึง แล้วก็ที่รองเค้กค่ะ เราจะได้
ใช่จ้า
ยกน้องขึ้นมาได้ไม่ติดอยู่กับตัวฐาน
ดิสนีย์ princess
ขั้นตอนแรกของเราเลยก็คือเมื่อกี้เราเรียงไว้เป็น
เค้กเจ้าหญิงดอกไม้
เป็นกระโปรงโดมเนาะเราจะใช้ชั้นล่างสุดลงก่อน
น่ารักจริงๆ เค้กเจ้าหญิงกับดอกไม้ butter วานิลาหนึ่งปอนด์ เค้ก butter วานิลา เนื้อนุ่มชุ่มเนย อันนี้เจ้าหญิงออโรรา นี่เจ้าหญิงเบล นี่เจ้าหญิงสโนไวท์ ดิสนีย์ princess สวยจัง มันเป็นการ์ตูนดิสนีย์ princess Every girl can be a princess ของเจ้าหญิงซินเดอเรลล่าคือแถตามุตามิทำเหมือนเรโบแดชพาราสปรัสถ้าอย่างนี้เจ้าหญิงน้ำแล้ว Rarity Disgusted on her eyes เบอร์ยี่สิบเหมยแล้ว Oh my god Little Princess Cake พร้อมด้วยมงกุฎเจ้าหญิงน้อยสวยน่ารักโดนใจแน่นอนค่ะ สาวน้อยโดนใจกับการพูดถึง เจ้าหญิงน้อย น่ารักจริงๆ ตุ๊กตาเจ้าหญิง
โอเค เราไม่ต้องไปทำให้เขาเคิร์ฟหรือเขาอะไรค่ะเราจะปล่อยเขาไว้อย่างนี้
ตุ๊กตาเจ้าหญิง ชื่อ เบบี้แฮเซล
แล้วเรามาดูเทคนิคกิ๊บๆนิดหน่อยกัน
หรือว่าเจ้าหญิงแฮเซลน่ารักมาก
แผ่นพลาสติกค่ะ
ปันปันป๊บหล่อไลล่าเพราะถูกดอนนวลตีเอา
จะเป็นแผ่นพลาสติกปกหนังสือก็ได้นะ ปกปกที่เขานี่แล้วก็ไปซื้อมาหรือแผ่นสไลด์ก็ได้
เค้กสุดแสนน่ารัก
ตัดให้เป็นชิ้นประมาณ
ทำวิธีทำง่ายๆไม่ยุ่งยาก
หนึ่งนิ้วครึ่ง คูณสาม
Princess Cake แปลว่าเค้กเจ้าหญิง
แล้วแต่ขนาดค่ะนี่หนึ่งนิ้วครึ่งประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งคูณสามนิ้วแต่ดีใช้ประมาณนี้
Perfect Fantastic
แล้วก็ล้างให้สะอาดก่อนใช้ด้วยนั่นคือทำ
เค้กเจ้าหญิงที่สวยที่สุด
อุ๊ยลืมบอกว่าลองวัดดูด้วยนะว่า
Magical Princess เจ้าหญิงเวทมนต์ของโมย่า
เขาเท่าเท่าเท่าตัวน้องไบที่เราต้องการหรือยัง
โมย่า รากุดัชวารัสรัสพายานัมราริดีดิสกาตัสมายสีนันพาตุนา
แล้วก็ เราต้องดูความมหัศจรรย์ของเขา จับแล้วก็ลูดเขาเลยชืบ
ปันปันป๊บหลอกไลล่า เพราะถูกโดนนวลตีเอา
เห็นปะ มันเนียบมาก แล้วก็ตรงนี้ค่ะเขาไม่ได้สกปรก
แฟชั่นของเจ้าหญิง
เราจะสามารถเอาไปใช้ต่อได้ แล้วก็อย่าใช้ด้านนี้แล้วนะ
รับทำเค้กเจ้าหญิงทุกสไตล์ดิสนีย์
เราเปลี่ยนเป็นใช้ด้านนี้ แล้วก็อย่างเงี้ยค่ะทำ
เอลซ่ากับแอนนาหนูรักเค้กเจ้าหญิงเอลซ่ากับแอนนา
หมุนขึ้นอย่างนี้ ปึ๊บ
หรือว่าเค้กวันเกิด
แล้วก็ปาดออกเราจะได้เนื้อครีมมาใช้ได้อีก
เค้กดึงกระโปรงเค้กเจ้าหญิงนึ่งได้อบได้เพราะคำนวณต้นทุน บอกโป๊กกับไลล่าเดี๋ยวโดนนวลตีเอา เค้กเจ้าหญิงดิสนีย์เค้กวันเกิดร้านการ์ตูนเค้ก
โอเค อย่าเพิ่งตกใจแล้วก็เราเปลี่ยนสีคนละตัวกันค่ะจะให้ดูว่าสุดท้ายออกมาเนี่ย
แต่งหน้าเค้กด้วยตุ๊กตาน่ารักน่ารัก
อันนี้จะดีทำ
สาวน้อยดีใจมากอยากได้เค้กเจ้าหญิงต้อนรับวันเกิด
ที่ร้านแหละตัวนี้ของที่ร้านโชว์ไม่ได้
เค้กเจ้าหญิง
นี่แหละน่ารักอย่างนี้เลย
เค้กเจ้าหญิง
หมุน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 ให้ดูแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำอีกตัวหนึ่งที่เป็นสีชมพูกันของจริงว่าเราจะทำกันยังไงให้มันออกมาน่ารักขนาดนี้
น่ารักจริงๆน่ารักขนาดนี้ ตุ๊กตาบาร์บี้หรือว่าตุ๊กตาบลายน่ารักมาก
ส่วนตัวนี้เราจะเอาน้องเขาไปเก็บในบ้านก่อน
ถ้าแบบนี้เหมือนกับเป็นบรัสปันปันป๊บหล่อไลล่าเพราะถูกโดนนวลตี
หรือว่าเราจะวางไว้ตรงนี้ก็ได้เรียกลูกค้าชมกว่า
ตุ๊กตาบลายหรือว่าตุ๊กตาบาร์บี้
เข้ามาเข้ามากัน แล้วก็ตัวนี้ของน้องคุกกี้ เนี่ยค่ะ พอหลังจากเอาเข้าตู้เย็นเรียบร้อยเราจะจับให้ดู
เกาะฟรุตตี้องุ่นดำเนินทำเอวผีหลอก
เฮ้ย มันติดนิดนึง
นายกองเปียบ
คือเข้าตู้เย็นเนี่ยมันจะแข็งขึ้น แล้วมันก็เย็นด้วย
มนรักของตุ๊กตาบาร์บี้กับตุ๊กตาบลาย
ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอน
ชอบแบบไหนมากกว่ากัน
สำคัญสุดๆเอาตัวนี้ออกไปก่อน
ตุ๊กตาเจ้าหญิงเบบีฮันเซลน่ารักมาก
อ่าเฉียงตรงนี้เลย
ปันปันป๊บหล่อไลล่าเพราะถูกโดนนวลตี
ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนสำคัญมากคือ
ตุ๊กตาบาร์บี้กับตุ๊กตาบลายชอบแบบไหนมากกว่ากัน
การใส่เจ้าน้องไบรท์นี่ลงไป แต่ที่สำคัญ
แตกต่างกันอย่างไร
ไม่ที่สุดแต่ที่สำคัญก็คือ
และชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ยกแขนเขาขึ้นไม่งั้นแขนเขาจะลงเข้าไปข้างในแล้วก็
บาร์บี้
เก็บสาย
ตุ๊กตาบลายน่ารัก
สาย
สำหรับเรา
สายปึ๊ดๆของเขาด้วย
เราชอบตุ๊กตาบลายแต่เน้นงาน
แล้วเราจะใส่เขาลงไปละค่ะ
custom น่ารักมาก ไม่เคยชอบบลายเลยค่ะรู้สึกว่าน่ารักยิ่งที่เป็นของก๊อปนี้อยากจะหลุดมาจากแอนนาเบล ตุ๊กตาแอนนาเบลทำแบบนี้น่ารักจัง บาร์บี้น่ารักบลายน่ารัก ป๊อบหล่อไลล่าเดี๋ยวโดนนวลจัดการตามหาบาร์บี้ตอนหนึ่ง เรามาว่าสมาชิกของบาร์บี้กับบลาย
Say goodbye. Here's my number. Maybe you can call me.